สวัสดีครับ ผมทินบ้านอ่างฮะ วันนี้มาลุคใหม่หน่อย วันนี้หยุดงานนะผม ใส่โม่งมาไม่ได้มาปล้นใครนะฮะ วันนี้เข้าสวนฮะ วันนี้จะพาเพื่อนๆทุกคนมาดูดอกทุเรียนฮะ ถามว่าทำไมถึงมาถ่ายดอกทุเรียนก็คือว่าผมอะปีเนี้ย ผมอะ จะขายทุเรียนออนไลน์นะฮะ ส่งตรงถึง FC ทุกคนเลย ส่งตรงถึง คนดูทุกคนเลย คือว่าขายในราคาถูกแบบว่า ไม่ได้ผ่านพ่อค้าคนกลางฮะชาวสวนขายเองฮะผม ถ้าใครสนใจนะครับผม โปรดกดติดตามผมไว้เลย แล้ววันไหนผมจะ มาขายแล้วจะแจ้งให้ทราบนะผม กรุณาฮะ กดติดตามไปเลย ถ้าใครจองก่อนตรงเนี้ย ได้รับราคาพิเศษเลยผม ราคาที่ถูกกว่าชาวบ้านเลย คิดว่าเอาราคาถูกกว่าสวนอื่นอะ ถ้าใครจองตอนเนี้ยนะ หรือไม่ก็กดติดตามผมไว้นะครับผม สำหรับวันนี้ต้องไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ